มีคำแนะนำว่าการดื่มกาแฟดำมีคุณประโยชน์ต่อสุขภาพร่างกาย การดื่มกาแฟดำมีสรรพคุณดีๆและมีข้อควรระวังอย่างไรไปดูกันเลยครับ ที่เรารู้กันมาว่าการดื่มกาแฟทำให้ร่างกายได้รับสารคาเฟอีนที่ช่วยกระตุ้นให้ร่างกายตื่นตัวช่วยให้เลือดไหลเวียนได้ดีขึ้น นอกจากนั้นกาแฟดำยังช่วยกระตุ้นความจำช่วยให้สมองทำงานได้ดีขึ้น กาแฟมีสารต้านอนุมูลอิสระซึ่งช่วยชะลอความเสื่อมของเซลล์ประสาทจึงช่วยลดโอกาสการเกิดโรคความจำเสื่อมหรืออาการหลงๆลืมๆจึงสามารถลดความเสี่ยงต่อการเกิดโรคอัลไซเมอร์ได้ครับ ขอบอกก่อนนะครับ การดื่มกาแฟไม่ให้เกิดโทษ คือไม่ควรดื่มเกินวันละสามแก้ว และไม่ควรดื่มหลังบ่ายสองนะครับ กาแฟดำยังช่วยลดความเสี่ยงการเกิดโรคตับแข็ง และช่วยป้องกันการเกิดไขมันพอกตับ กาแฟมีสารในกลุ่มไดเทอร์ปีน ที่ช่วยเพิ่มการทำงานของเอนไซม์ที่กำจัดสารพิษ จึงส่งผลดีต่อตับ และสารต้านอนุมูลอิสระในกาแฟมีส่วนช่วยต้านการอักเสบของตับ และสารคาเฟอีนเองยังสามารถลดภาวะการเกิดพังผืดในตับ และภาวะตับแข็งได้ นอกจากนั้นกาแฟดำยังช่วยลดโอกาสของการเกิดโรคไวรัสตับอักเสบ ภาวะไขมันพอกตับ และโรคมะเร็งตับด้วยครับ การดื่มกาแฟดำไม่ได้ช่วยลดน้ำหนัก ย้ำอีกครั้งครับ การดื่มกาแฟดำไม่ได้ช่วยลดน้ำหนักโดยตรงนะครับ แต่การดื่มกาแฟอาจมีส่วนทำให้น้ำหนักลดลงได้ด้วยสองกลไกต่อไปนี้ กาแฟดำมีส่วนช่วยเร่งการเผาผลาญ คือเมื่อเราดื่มกาแฟ และหลังจากนั้นไปทำกิจกรรมหรือออกกำลังกาย ระบบเผาผลาญจะทำงาน ระบบเผาผลาญที่ทำงานจะทำงานได้ดีขึ้น ทำงานได้มากกว่าปกติครับ และกาแฟยังช่วยทำให้ร่างกายดึงน้ำออกมา กาแฟมีฤทธิ์ช่วยขับปัสสาวะ จึงช่วยลดอาการบวมน้ำ และทำให้น้ำหนักตัวลดลงชั่วคราวได้ครับ ในกาแฟสดมีสารต้านอนุมูลอิสระค่อนข้างสูง เช่นสารฟลาโวนอยด์และกรดอะซิติก แต่สารเหล่านี้จะลดปริมาณลงไปเมื่อถูกคั่วถูกความร้อนครับ สารเหล่านี้มีส่วนช่วยยับยั้งการเจริญเติบโตของเซลล์ผิดปกติในร่างกาย ที่อาจกลายเป็นก้อนเนื้อร้าย หรือกลายเป็นมะเร็งได้ จึงช่วยลดโอกาสการเป็นโรคมะเร็งลำไส้ มะเร็งทวารหนัก และมะเร็งในผู้หญิงอย่างเช่น มะเร็งเต้านม มะเร็งรังไข่ มะเร็งปากมดลูก รวมถึงมะเร็งต่อมลูกหมากในผู้ชายด้วยครับ นอกจากนั้นสารต้านอนุมูลอิสระและวิตามินในกาแฟ ยังช่วยชะลอวัย ลดโอกาสการเกิดริ้วรอยย่น คงสภาพผิวที่ดีได้นานขึ้นครับ ด้วยกาแฟมีคาเฟอีนและมีฤทธิ์เป็นกรด ผู้ที่มีอาการต่อไปนี้ห้ามกินกาแฟนะครับ ผู้ที่มีอาการหัวใจเต้นผิดจังหวะ หรือนอนไม่หลับเรื้อรัง เพราะกาแฟจะไปกระตุ้นการทำงานของหัวใจ กระตุ้นการบีบของหัวใจครับ จะทำให้อาการเหล่านี้รุนแรงมากขึ้น รักษาได้ยากขึ้นครับ กาแฟมีความเป็นกรดพอสมควร จึงทำให้เกิดอาการระคายที่กระเพาะอาหารได้ จึงไม่เหมาะกับผู้มีอาการกรดไหลย้อน หรือมีแผลในกระเพาะอาหารครับ นอกจากนั้นการดื่มกาแฟดำหลังอาหาร มีส่วนทำให้ระบบในร่างกายลดการดูดซึมแคลเซียมและธาตุเหล็กด้วยครับ ขอให้ทุกคนมีความสุขสุขภาพดี สุขภาพดีเริ่มต้นได้ที่ตัดสินใจ และพบกับเนื้อหาด้านสุขภาพดีๆกันใหม่ในคลิปหน้าครับ